ตายซะนี่ <laughs> เรามาถึงชั้น6แค่ไม่กี่วันฆ่าปีศาจไปไม่ถึง1,000ตัว แต่นี่ได้มาตั้ง800แล้ว สมกับเป็นแหล่งชุมนุมของปีศาจจริงๆ เฮ้อจะมีสักกี่ตัวก็ไม่ขนามือพวกเราหรอก ดูนี่สิข้าเจอเม็ดมารแล้ว นั่นสิพริบตาเดียวก็เจอของล้ำค่าแล้ว สิ่งนี้เท่าไปขายได้ราคาดีเลยนะ พวกเจ้ามีกันแล้วข้าก็ไม่ทิ้งขว้างๆกันแล้วกัน ใกล้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวพวกเราแยกกันตรงนี้ ข้าจะไปขอดูชั้นที่7ก่อน พลังของพวกเจ้ายังไม่มั่นคง เพราะงั้นอยู่แค่ชั้นนี้เถอะ พี่ฟอนเจ้าไปต่อเหรอ ข้ามาฝึกที่เหวปีศาจจะให้นั่งนั่งนอนนอนในพื้นที่ที่ปลอดภัยไม่ได้ ตอนนี้เจ้าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด ฝากดูแลพวกซินอี้ด้วยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ศิษย์พี่ไป ช่วยอยู่ต่ออีกสัก2-3 วันได้ไหม ข้ายังไม่เจอพิษมารเลย ให้หลิวเว่ยพาไปหาแล้วกันนะ หุมเหวปีศาจตั้งกว้างขวาง สมบัติย่อมมีมากมายเช่นกัน ไม่ต้องเป็นห่วงนะศิษย์น้องซู พวกเราทุกคนมีพืชหญ้าวิญญาณกันหมดแล้ว เดี๋ยวข้าเอาให้เจ้าเอง ได้สิ หุมเหวปีศาจชั้น7ชั้น7นี่มันนรกอะไรกันเนี่ย สู้ไม่ได้เลยจริงๆ ปีศาจระดับ6เจ้าอยากนั่นมันน่ากลัวเกินไปแล้ว เราศิษย์พี่ที่อยู่ตรงนั้นไม่ทันได้ขยับตัวด้วยซ้ำก็โดนเจ้าอยากนั่นโจมตีจนสิ้นใจอยู่ที่นี่แล้ว ฝึกซ้อมกับรางวัลอะไรนั่นไม่ต้องสนใจพวกมันแล้ว รีบหนีดีกว่า ว้าช่วยด้วยช่วยข้าที่ จะหนีไปไหนจ้า จะนี่ ตายแน่ คราวนี้จบเหน่า ข้ายังไม่อยากตายนะเฟ้ย ดัชนีทองทลาย เฮ้ยอะไรวะ ไม่นึกเลยว่ามาถึงชั้น7ก็เจอยักษ์เป็นตัวแรกเลย พวกแกบินได้แบบนี้ก็ขอมาทดสอบทักษะใหม่ของข้าหน่อยแล้วกัน ละรอดแล้ว มาเล่นด้วยกันสักหน่อยสิ ว่าไง แกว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 หืมทำไมถึงมีแค่นี้เองล่ะ สวยแล้วพวกมันเรียกกำลังเสริมมาแล้วสิน้องบนตัวเจ้ามีสมบัติที่สว่างสว่างบ้างหรือเปล่า ไม่มีข้าไม่ต้องใช้ของพวกนั้นหรอก เจ้าพูดบ้าอะไรเนี่ยเราศิษย์พี่ที่แข็งแกร่งกว่าเจ้าก็ตายอยู่ที่นี่กันหมดนะจบแล้วมากันเยอะขนาดนี้พวกเราไม่รอดนะขืนเป็นแบบนี้ต่อไปล่ะก็ ก้าวเพียวสวีเฮ้ย ไม่ต้องเป็นห่วงมีแค่ไม่กี่ตัวเอง มันไม่ขนามือข้าอยู่แล้ว อะไรกัน จะแข็งแกร่งหรือไม่นั้นก็อย่าเพิ่งตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกที่เห็นสิแกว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  ยังมีระดับฉีโซวิขั้น7กับระดับไคเฉียว5ตัว วิชาดาบผ่าฝนทลาย หืม มากันเพียบเลยฮะ เก้าเพียวสวี จ่าฝูงยักษ์ตัวนี้น่าจะเป็นระดับจือฟูสินะ ในที่สุดก็มีอะไรให้น่าจับตามองแล้ว จับโจรก็ต้องจับหัวโจก กันได้เหรอ ปฏิกิริยาตอบโต้เร็วใช้ได้ดีนี่ เย้ ฮะงั้นลองนี่หน่อยเป็นไง ดัชนีทองทลายขั้นวิวัฒนาการ กรงเล็บทองทลาย ฮะแค่นี้คิดจะมาสู้กับข้างั้นเหรอ นี่เจ้าฆ่าจ่าฝูงยักษ์ระดับจือฟูได้งั้นเหรอ เย้ ยักษ์ตัวอื่นก็กลัวกันหมดเลย เจ้านี่เป็นคนของสำนักเราจริงๆเหรอ แข็งแกร่งสุดๆไปเลย จะหนีไปไหน มากันให้หมดเลย จะได้จัดการที่นี่ทีเดียวเลย ดัชนีทองทลายยิงแบบต่อเนื่อง ตายหมดเลย เนอะนี่มันจะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว เขายักษ์เอาไปปรับแต่งอาวุธเวทได้ มีหนึ่งคู่ก็ได้200คะแนน ถึงเราจะไม่ได้ขาดคะแนนพวกนี้ แต่ก็ขอสักหน่อยก็แล้วกัน แค่ลองใช้ดัชนีทองทลายสักนิดหน่อย ก็ได้ผลสุดเจ๋งขนาดนี้ แล้วถ้าฝึกให้ครบทั้ง10 นิ้วละช้าก่อนพี่ใหญ่ พาผู้ข้าไปด้วยสิ ตั้งแต่วันนั้นมาก็ผ่านมา2 วันแล้ว ได้เจอปีศาจใต้ดินก็มา สุนัขสองหัว งูปีศาจเอ่ยด้วงซากศพเอ่ยไหนจะฝูงยักษ์ก็ฆ่ามาหมดแล้ว ว่าแต่ทางเข้าชั้นที่8มันอยู่ที่ไหนกันนะ ไม่อยากติดอยู่ที่ชั้นที่7อีกต่อไปแล้ว เออยานสื่อสารเรืองแสงงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นกัน มีคนขอความช่วยเหลือเหรอ ดูเหมือนจะมาจากทางนั้นแฮะ จางซัวสุนเซ้งนี่พวกเจ้าจะทำอะไรกันนะ ปล่อยศิษย์น้องทั้งสองของข้ามานะศิษย์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าเหยาฮุยเอ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่าใหญ่เงาเจ้าคิดว่าสถานะของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้ายังจะเหมือน100 ปีก่อนเหรอ สำนักลำดับสุดท้ายของดินแดนศักดิ์สิทธิ์แทบจะไม่ได้ชื่อว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำยังจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อยู่อีกนะ <laughs> นั่นสินะ ได้ยินมาว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าจะไม่เหลืออะไรอยู่แล้ว การเงินก็ย่ำแย่ไม่ต้องให้สมาพันธ์ฟ้องร้อง ก็คงจะล้มละลายเองอยู่แล้ว <laughs> ทิ้งยานสื่อสารกับอาวุธของพวกเจ้าเอาไว้ซะ ไม่งั้นข้าจะฆ่าใหญ่พวกนี้นะ <laughs> ศิษย์พี่ฮุยเอ๋อช่วยข้าด้วย ได้เจ้าห้ามทำอะไรพวกนางนะ <laughs> เผามันซะ ดูสิว่าพวกเจ้าจะขอความช่วยเหลือจากใครได้อีก ล้อมพวกนางซะ ได้เลย <laughs> ขอรับขอรับ พวกเจ้าจะทำอะไร พวกเราก็ทำตามที่พวกเจ้าบอกแล้วไง เมื่อไรจะปล่อยไปสักที พวกเราจะทำอะไรงั้นเหรอ ฟังนะ ถอดเสื้อผ้าซะ อย่าต้องทำให้ข้าต้องพูดเป็นรอบที่สอง ใช่แล้วถอดเสื้อผ้าให้พวกเราดูซะดีๆ ชิ้นเดียวก็อย่าให้เหลือนะเว้ย เอ้ยชีพวกศิษย์พี่ชิงลงมือก่อนแบบนี้ งั้นผู้ข้าก็จะไม่ยุ่งก็แล้วกัน <laughs> ศิษย์หญิงของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าของพวกเจ้านี่มัน ชอบถือตัวว่าสูงส่งนักนะ วันนี้ข้าละอยากจะรู้นักว่าพวกเจ้าจะต่างจากพวกสาวๆในซ่องยังไง ผ่าพวกเจ้ามันอำมหิตเกินไปแล้ว <laughs> ศิษย์พี่ฮุยเอ๋อจัดการกับพวกนี้เธอรอดออกไปได้สักคนก็ยังดีถ้าใครสักคนในพวกเรารอดไปได้เจ้าพวกนี้ก็จะอยู่ไม่สุขแล้ว เด็กๆอย่าให้พวกใหญ่พวกนี้หนีไปได้แม้แต่คนเดียวลุยเลยจับใหญ่พวกนี้แก้พ่ายหมดเลย <laughs> ได้เลยศิษย์พี่ย่าฮ่า เออฮะทำไมคอมันสูงขึ้นฟะ เฮ้ยศิษย์พี่เจ้าคอไม่ได้สูงขึ้นหัวท่านขาดเกิดอะไรขึ้นกัน หืม ศิษย์พี่เจ้าตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นกันไม่ทันได้ตั้งตัวเลยใครกัน เจ้าพวกกลางมาลุมรังแกสาวอยู่ที่นี่ซะได้ สำนักสวัสดิ์ชั้นสองอย่างพวกเจ้าก็เหมาะกับพวกเจ้าดีนะ แกเองงั้นเหรอ เจ้านี่มันไม่ธรรมดารีบหนีเร็วเข้ารีบหนี ดัชนีทองทลายผู้แกคิดว่าจะหนีรอดจากข้าได้งั้นเหรอฝันไปเถอะ ศิษย์พี่ศิษย์น้อง ข้าเคยบอกว่าจะไม่ทำร้ายสตรีเว้นแต่สตรีที่ชอบสร้างแต่เรื่องไร้สาระ เร็วมาก เช่นเดียวกันข้าไม่สังหารสตรีเว้นแต่พวกสวะอย่าเข้ามานะ